สวัสดีครับ ติดตามกันต่อในตอนที่ 2 นะครับ เป็นขั้นตอนของการเตรียมดิน ในคลิปนี้เราจะขอแนะนำการเตรียมดินโดยการไถกลบตอซัง ทำไมเราถึงต้องไถกลบตอซังครับ เกษตรกรทั่วไปคิดว่าการไถกลบตอซังนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากใช่ไหมล่ะครับ และเลือกที่จะจัดการฟางและตอซังข้าวด้วยวิธีการเผา แต่รู้ไหมครับว่าการเผาฟางนั้นจะทำให้อินทรีย์วัตถุในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชถูกทำลายลงครับ สำหรับคลิปนี้จะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างจากการไถกลบตอซังไปติดตามกันเลยครับ จากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบว่าฟางและตอซังข้าวจำนวน 1 ตัน จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชประกอบไปด้วยไนโตรเจน 8 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 0.8 กิโลกรัม และโพแทสเซียม 18 กิโลกรัมครับ ถ้าเทียบเป็นเงินแสดงว่าเราต้องสูญเสียจากการเผาฟาง คิดเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ประมาณ 433 บาทต่อพื้นที่ 1.5 ไร่เลยครับ โดยรวมแล้วถ้าเกษตรกรมีพื้นที่ 15 ไร่ล่ะครับ นั่นหมายความว่าจะช่วยให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีได้ประมาณ 4,332 บาทครับ ซึ่งหากเราใช้วิธีการไถกลบตอซัง จะทำให้ดินของเรานั้นมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้น และช่วยทำให้เกษตรกรลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีอีกด้วยครับ ส่วนความลึกที่เหมาะสมในการไถกลบตอซัง จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนติเมตร ทำไมเราต้องไถให้ลึกครับ ก็เพราะว่ารากข้าวนั้นมีความยาวประมาณ 30-35 เซนติเมตร ถ้าเราไถลึกก็จะช่วยให้รากข้าวมีพื้นที่หากิน ดูดซับแร่ธาตุที่อยู่ในดินเพื่อมาหล่อเลี้ยงลำต้น ช่วยให้ต้นข้าวแข็งแรงไม่ล้มง่าย นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังทำให้ดินเกิดการร่วนซุย ง่ายต่อการเตรียมดินในครั้งต่อไป หากดินเราพร้อมทำง่าย ใครๆก็อยากมาปั่นให้เราครับ เห็นไหมนะครับว่าประโยชน์ที่ได้จากการไถกลบตอซังมีมากแค่ไหน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเตรียมดินในการหยอด ลองเปิดใจกล้าที่จะทดลองวิธีการใหม่ๆ และคอยติดตามในขั้นตอนการเตรียมดินต่อไปในคลิปหน้านะครับ